สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด Minecraft พี อี เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบจุดศูนย์ นะฮะ อย่างแรกเลยเราก็เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตนะครับผม แล้วคุณก็พิมพ์นี้ว่า นี่ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้นะครับ โอเค พอคุณเปิดมาคุณก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แบบนี้ครับคุณเข้ามาเปิดแบบนี้นะ คุณแล้วคุณก็กดที่เออ search ตรงนี้ครับ แล้วก็ search นะ เขียนว่าอะไรที่คุณจะโหลดนะครับ Minecraft ครับ M I M I N E C R A F T Pocket Edition ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่แบบนี้เลย คุณก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาแบบ นี้นะ แล้วก็ติดตั้งครับผม นี่คุณก็จะได้ Minecraft นะ หรือว่าคุณจะทำแบบนี้ก็ได้ คุณก็ เออ แปะลิงก์ไม่ใช่แปะลิงก์ ย้ายมาหน้าที่ ย้ายมา เพิ่มไปยังหน้าจอโฮมครับ เนี่ยเพิ่มไปยังหน้าจอโฮมก็ได้นะครับ เพิ่มไปยังหน้าจอโฮมปุ๊บ แบบนี้นะ แบบนี้ครับ เนี่ยครับเด็กนี้ครับ คุณก็โหลดมากับไอ้นี่ครับ โอเคมาแล้ว เสร็จแล้ว นี่ไปครับเวอร์ชันศูนย์จุดสิบจุดนะครับ นะฮะโอเคครับ นะฮะ อ่า โอเค สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาครับผม ขอบคุณครับ